สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาลองทำแซนวิชแฮมชีสนะครับ แบบเดียวกับที่ซื้อในเซเว่นนะครับ ก็ หน้าตาก็แซนวิชก็จะประมาณนี้นะครับ เคยเข้าไปซื้อแล้วก็ค่อนข้างจะรอนานนะครับ อยากทำกินเองที่บ้านบ้างนะครับ ว่ามันจะอร่อยเหมือนกับซื้อในเซเว่นหรือเปล่านะครับผม ขั้นแรกก็ต้องหาอุปกรณ์นะครับ ก็คือไอตัวเครื่องทำแซนด์วิชเนี่ยครับที่เหมือนกับเซเว่นซึ่งไปหาแล้วก็ไม่มีนะครับ มีเหมือนกันแต่ราคาก็แพงนะครับ ราคา มันมีตัวที่ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมไปเห็นใน Shopee เนี่ยราคา 300 บาทนะครับ หน้าตาไม่เหมือนหรอก แต่ว่าก็น่าจะทำได้อร่อยเหมือนกัน แต่หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอมาจะมา ลองทำดูนะครับว่ารสชาติมันจะเหมือนในเซเว่นหรือเปล่านะครับผม
โอเค แกะออกมาแล้วนะครับผมนี่ไง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับว่า ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ นะครับผมสั่งเป็นสีแดงมานะครับ แต่ว่ามันก็มีสีขาวนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ SM S021 นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดสเปคของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวลองแกะดูด้านในนะครับว่า ส่งมามีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ จากเส้นทางในการขนส่งอะไรนะครับ โอเค แกะมาก็ดูแพ็คอย่างดีนะครับ มันจะมีอะไรล่ะนะฮะบัตรรับประกันนะครับ ผม อันนี้รับประกัน1ปีนะครับ ก็ สาเหตุที่ต้องซื้อยี่ห้อแบบนี้เพราะว่ามันมีใบรับประกันนะครับ เพราะอาจจะถูกกว่าไม่มีการรับประกันนะครับ ผม คู่มือภาษาอังกฤษก็มาจากภาษาไทยนะครับ โอเค ลองแกะพลาสติกออกนะครับผม ก็ ไม่แน่ใจว่า วิธีการใช้งานจะเป็นแบบเหมือนเด็บในเซเว่นหรือเปล่านะครับ ลองใช้งานน่าจะ ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ นี่ฮะปลั๊กก็จะเป็นแบบสามตาอย่างนี้ครับ ดูดีนะครับปลั๊กไม่ยาวมากนะครับปลั๊กสั้นๆนะครับ ด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์นะครับ แปะอยู่นะครับ ผมเป็นเครื่องทำแซนด์วิชรุ่นอะไรนะครับ แบบนี้นะครับยี่ห้อนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยางนะครับ ไว้ตั้งกับพื้นนะครับ กันลื่นนะครับ ผม มี2ปุ่มนะครับ แล้วก็ด้านหลังด้วย โอเค ตรงนี้จะมีตัวหนังสือนะครับโซน่าแล้วก็มีไฟสีเขียวกับสีส้มไฟนะครับ น่าจะเป็น เส้นลวดนะครับเส้นลวดที่พาดให้ความร้อนนะครับระหว่าง ฝั่งที่เป็นฝากับฝั่งที่เป็น ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แกะตรงนี้แล้วเปิดดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับในที่เขาขายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็พื้นผิวก็จะเคลือบมาด้วยนะครับเคลือบ กันติดนะครับ วัสดุก็ดูบางๆนะครับแก๊กๆนะครับกองแก๊งนะครับส่วนใหญ่เป็นพลาสติกนะครับ ตัวเตาที่เป็นโลหะนี่ก็น่าจะบางๆนะครับผม ก็ สมราคาครับ300ก็ได้แค่นี้ก็โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแซนด์วิชนะครับ โดยวิธีการ สูตรวัตถุดิบอะไรต่างๆนานาไม่ได้อ้างอิงจากของเซเว่นอะไรนะครับก็ มั่วๆทำไปนะครับก็น่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ใส่ไปนะครับ ก่อนอื่นก็เอาขนมปังแผ่นนะครับ จะเตรียมไว้2แผ่นนะครับ แล้วก็เอาชีสนะครับชีส ที่เป็นแผ่นนะครับ ชีสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่กี่แผ่นหรืออะไรนะครับก็ ผมจะใส่แค่แผ่นเดียวนะครับเพราะว่า ตัวชีสก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับใส่เยอะเปลืองนะครับผม ใส่เฉพาะนี่ครับ เซตละ1แผ่นก็พอนะครับนี่ฮะแกะแล้วก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อชีสนะครับ ราคาแพงนะครับ ก็เหมือนกันครับก็ใส่ให้เหมือนกันกับอันที่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะโบโลน่า เป็น แฮมนะครับแฮมโบโลน่าซื้อจากเซเว่นนะครับผม ก็ใส่ไป1แผ่นนะครับ ใครที่ชอบชีสเยอะๆก็ใส่ชีสเพิ่มนะครับผมไม่เอาชีสเพิ่มผมก็ใส่ขนมปังแปะลงไปนะครับผมจากนั้นเราก็เอามีดนะครับ หั่นให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับผม ก่อนที่จะใช้งานเตานะครับก็เขาแนะนำให้เรา เอาทิชชู่ทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับเช็ดออกนะครับผมพวกฝุ่นพวกอะไรนะครับ จากนั้นก็เอาตัว ชีสหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นไขมันนะครับ ทานะครับ ผมจะเอาเนยเค็มเนี่ยครับ ทาที่ผิวของเตานะครับ ให้ทั่วนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่นนะครับ ไม่ให้มันติดแล้วก็ จะได้กลิ่นเนยด้วยนะครับ เวลาที่ขนมปังมันสุกนะครับผม จริงๆต้องใช้แปรงนะครับ ใช้มืออย่างนี้มันก็ไม่สะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าผมไม่มีแปรง ก็เลยใช้มือเอานะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กเครื่องครับ ก็ปิดฝานะครับ แค่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ อุ่นเครื่องประมาณ 5 นาทีนะครับ ตามคู่มือเขาแนะนำนะครับ ไฟมันก็ติดเฉพาะสีส้มนะครับ เขียวไม่ติดเลยนะครับผม โอเค ครบ 5 นาทีเราก็เอาขนมปังที่เราหั่นไว้ใส่เข้าไปนะครับ แซนด์วิชที่เราหั่นไว้ ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิด เครื่องนะครับ แล้วก็ล็อก ครับ เราจะใช้เวลาปิ้งประมาณ 3 นาทีนะครับ มากกว่านั้นขนมปังจะไหม้นะครับ โอเค ไอ้นี่ไฟก็ติดอยู่แค่อันเดียวนะครับ ไม่เห็นมันจะปิดตัดหรืออะไรเลยนะครับเนี่ย โอเค จับเวลาเอานะครับ มันไม่มีตัดเครื่องมันไม่ตัดนะครับ แล้วก็ 3 นาทีเราก็นี่แล้วนะครับ โอเค ก็ ท่าทางก็สวยงามดีนะครับ หน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนกับในเซเว่นนะครับ เซเว่นเหมือนจะมีจากมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ดูน่าจะกินได้นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก็น่าจะรู้นะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ เวลาเราแงะเอาออกเราก็หาที่เป็นพลาสติกที่มันกันความร้อนหน่อยนะครับ เป็นซิลิโคนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ไปขูดกับตัว เตานะครับ นี่ฮะ กินพร้อมกับกาแฟกระป๋องเนสกาแฟที่ผมชอบดื่มทุกวันนะครับผม โอเค รสชาติหลังจากกินแล้วก็ ไม่ค่อยเหมือนกับเซเว่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อร่อยดีนะครับ ใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการลองทำแซนด์วิชด้วยนะครับ แล้วก็รีวิวตัวไอ้เครื่องทำแซนด์วิชตัวนี้นะครับ ราคา 300 บาทจาก Shopee ไปด้วยในตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แวะมาเล่าให้ฟังกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ